ได้ อาจจะไปต่อม สี่ที่นู่น แต่ไม่รู้ตอนไหน โอ้ดีเขาให้วุฒิไป หลังคาสองลูกครับ แล้ว แต่พอดีแล้ว ผมมาปั๊บ โอเค เป็นสายอ่าผ่านแล้วอย่างเงี้ย
สายไหนวะเพื่อน ติดเครื่อง
แน่เสาบนน่ะถูกแล้ว
ตามหัวหน้าหัวหน้าบอกยังไงก็ตามหัวหน้า
ไอ้ อนนท์กระเสานี่ไง
แรกเอาแบบ
ปิดน้ำไปแล้ว
โอเค work
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆชมรับฟัง ตอนนี้เอ่อที่ลวกบาตรของเราองศาประมาณห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าที่มือแตะไม่ได้เลยร้อนแล้วเนี่ยร้อนมากหกสิบแล้วเนี่ยฮะ ก็ในการที่จะลวกบาตร ให้พระธุดงค์งานธุดงค์ของวัดท่าซุงนะครับ
ได้นะฮะได้ห้าหกสิบเนี่ยความร้อนหกสิบเอ็ด
ก็เนี่ยคือ ควันขึ้นเลยเนี่ยครับ เนี่ยควันขึ้นเลยครับ ความร้อนที่จะลวกบาตร
เอาใหม่เอาให้ฟังขึ้น
อันนี้ลวกมาดูนี่ลวก เนี่ยเจ็ดสิบ ประมาณสิบสองวินะครับลวกบาตรสิบสองวิ นี่ควัน โอ้ยร้อน นี่คือทำสำหรับพระธุดงค์เวลาฉันอาหารแล้วมีกลิ่นในบาตร ล้างเสร็จแล้วจากกระบวนการล้างทั้งหมด ก็จะมาลวกลวกเสร็จก็ไปเช็ดเช็ดเสร็จท่านจะได้รีบไปทำภารกิจอย่างอื่นเพราะว่าอำนวยความสะดวกในเรื่องความล้างความสะอาด และการ
ลักษณะอนามัย
แล้วก็รักษาความสุขรักษาอนามัยของพระเพื่อที่จะให้ไม่มีเชื้อโรคในบาตร ก็ขอบคุณครับผู้ชมรับฟังโมทนาบุญร่วมกันนะครับ
อันนี้
ชุดนี้มันมีอยู่แค่แปดอ่าง นี้พระมีจำนวนมากเราก็ถ้าเกิดมีเจ้าภาพหรือใครอยากจะ อยากทำบุญฆ่าเชื้อให้กับพระ เขาเขาเรียกสุขอนามัยให้กับพระธุดงค์เนี่ยก็จะได้อีกสักแปดอ่างใครจะมาทำบุญก็โมทนาบุญร่วมนะครับ แจ้งทางสุพัฒน์ได้นะครับแล้วก็จะดำเนินการให้ ขอบคุณครับผู้ชมรับฟังครับทำก็ต้องไปทุกที่ไปไข่
เก็บเงินอย่างเดียว
เมื่อไหร่เสร็จครับ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับหาเจ้าภาพแป๊บเดียว เออเมื่อนั้นเอง
แก๊ปอย่างเดียว